วิธียกเลิกจำกัดแชทใน Messenger เวลาที่เรานะครับเผลอไปกดจำกัดแชทเพื่อนกดจำกัด แล้วปรากฏว่าแชทของเพื่อนมันหายไปจาก Messenger นะครับ ถ้าอยากจะเรียกคืนแชทให้กลับมานะครับ ให้เรากดมาที่เมนูขีด3ขีด กดมาที่การตั้งค่า เข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนมาที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยถ้าเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เรากดบัญชีที่ถูกจำกัด เสร็จแล้วเราจะเจอแชทของเพื่อนขึ้นอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดมาที่แชทเพื่อนในหน้านี้ได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้กดดำเนินการต่อ ต่อไปให้กดเลิกจำกัดเมนูนี้ได้เลยครับ โอเคครับ กดเลิกจำกัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองย้อนกลับ ย้อนกลับ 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 และกดมาที่แชทตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับแชทของเพื่อนก็จะกลับมาอยู่หน้าหลักในแชท Messenger ของเราแบบนี้นะครับอาจได้เพื่อนๆนะครับเผลอไปกดจำกัดแชทเพื่อนนะครับ แล้วแชทเพื่อนหายก็สามารถกดเรียกคืนแชทตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอย นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ